ไว้ใจไหมให้ส้มตัดให้
ก็ไม่แน่ใจ
<laughs> แต่ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเกียร์ไหม
แน่ เกียร์
เกียร์
ฟรีไม่เป็นไร
ของฟรีไม่เป็นไร ฟรีภาษาจีนพูดว่าอะไร เดี๋ยววันนี้จะมาตัดผมให้เหล่าอีนะคะ ดูอุปกรณ์ของเรา นี่คือ อุปกรณ์ DIY ทั้งนั้นเลย
นี่
อ่ะ นี่ DIY โดยไม้หนีบแล้วก็กรรไกรก็กรรไกรธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าเรามีกรรไกรตัดผม นี่ซิกแซกเพราะว่าตอนนี้โควิดใช่ไหมปกติช่างตัดผมมาตัดให้ใช่ปะ
ใช่
ตัดผมเรียกอะไรนะกาม้อเหรอ
กามอ
แล้วนี่ไว้ใจไหมให้ส้มตัดให้
ก็ไม่แน่ใจ
แต่ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมถ้าบอกว่ากลัวพูดว่าไงกลัว
เกียร์เกียร์เกียร์
เกียร์เหรอ เกียร์
ไม่แน่
เกียร์ไหม
เกียร์
เกียร์แปลว่ากลัวเหรอแล้วถ้าไม่กลัว
ไม่แน่ใจไม่กลัวกับบอยเกียร์
บอยเกียร์ ตัดไปเลยเรื่อยๆ ซอยไปซอยไป
ซอยไปกา
ตัดผมทรงนี้ตลอดเลยอะตั้งแต่เด็กๆก็เห็นตัดแต่ทรงเนี้ย
ตรงนี้มัน เหาะกอยซิวกอยสร้อย
คืออะไร
ซิวอ่ะคือกอยกอยซิวสอยเท้าก็กอยกอยสร้อย
สวยเท้าคือสระผมจำได้
สมัยก่อนน่ะ
อืม
ให้เขาตัดผมไม่ได้ธรรมดาก็ไปตัดนะ
แล้วต้องทำยังไง
ต้องไปที่ประตูน้ำอ่ะ
ประตูน้ำมีอะไร
มนูศักดิ์อ่ะ ร้านตัดผมมนูศักดิ์
มนูศักดิ์
มีชื่อเสียง มนูศักดิ์มีชื่อเสียงตัดทีละ200หัวหนึ่ง
โหสมัยก่อน200โคตรแพงเลยนะ
ใช่ อีกาเล่าหอถ้อยอ่ะ
ขอถ้อยคือห่าวขั้นใช่ไหม
หอถ้อยเห่าขั้นไอเปียซี
สวย ถูกใจใช่ไหมผมยาวมากเลยนะเนี่ย
ยาวมากนี่
ผมยาวพูดว่าอะไร
มอตึง
หมอตึง เอ๊ะ ตึง
ตึง
เหมือนเล็บยาววันนั้นน่ะเหรอใช้คำว่าตึงเหมือนกันเหรอ
ตึงคือ ตึงคือยาวไง
ตึงคือยาว ยังเล่าไม่จบเลยบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะ เออ คิดว่าเหล่าอีเป็นผู้ชายเพราะว่าเหล่าอีชอบตัดผมสั้นแบบนี้แล้วก็เถียงกับอาเฮีย
อืม อืม
อาเฮียบอกว่าเหล่าอีเป็นผู้หญิงแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เหล่าอีเป็นผู้ชายแล้วอาเฮียก็บอกว่าจะเป็นผู้ชายได้ยังไงเหล่าอีเข้าห้องน้ำผู้หญิง
<laughs>
<laughs> เราก็แบบเออว่ะแต่ก็ยังเถียงอยู่นะแต่คือแบบตั้งแต่เด็กจนแบบตั้งแต่เด็กอ่ะคือแยกไม่ออกว่าตกลงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตลกมากเลย
เดี๋ยวยาวแล้วค่อยมาตัด ของฟรีไม่เป็นไร
ของฟรีไม่เป็นไร ฟรีภาษาจีนพูดว่าอะไร
免鸡
เมียงจี้เหมียนเฟ่เหรอ
免鸡不用钱。
不用钱แลกกับการทำอาหารให้กินนะเนาะ
ใช่ อ๋อเข้าไอ้หม้อ
ขอถ้วยหม้อแปลว่าอะไร
เอาขั้นมา
เอาขั้นมาขอถ้วยเนี่ย ไงเรียบร้อยเบาไหม
เบา
เป็นไงคะถูกใจไหมถูกใจไหมภาษาจีนแต้จิ๋วพูดว่าอะไร
ถูกใจไหม หาซิมบ่อย
หาซิมบอยชอบไหม
ออยหาซิม
หาซิม ถูกใจ
ถูกใจหาซิม
500 บาท เดี๋ยวนะ500 บาทเขาพูดว่าอะไร
โง่แปะปวก
โง่แปะปวก
กุยเสีย
กุยซี่โบยกุยล่ะ
กุยเสีย
โบยกุยงั้น1,000ก็ได้ ลดให้คนกันเองกากี่น้ำ หล่อเลย หล่อพูดว่าอะไร
เสียวเซ็งอ่ะ
เสียวเซงเหรอ
เสียวเซ็งอ่ะคือหล่อ
เสียเซงหล่อ แต่ถ้าสวยคือเงี้ย
เนี่ย เสียวเซ็งอ่ะคือหล่อไอ้ยนี่เสียวเซ็งสิคือหล่อจังอ่ะ
โอเคนี่ก็คือภารกิจตัดผมนะคะในช่วงโควิดเนาะที่ไม่มีช่างก็ถือโอกาสตัดผมให้เหล่าอีเลย
เสียเสียกำเสียกำเสีย
แล้วกำเสียกับโจยเสียต่างกันยังไง
กำเสียจอยเสียกับแปรเอียแล้ว
ก็ขอบคุณเหรอเหมือนกัน
ใช่
แต่แล้วถ้าบอกว่าไม่เป็นไรอะ
ไม่เป็นไรกับบ่อยเจ้านี่
บอยจอนี่
กำเสียบ่อยเจ้านี่
โอเค ช่วงโควิดก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคนอยู่บ้านได้ก็อยู่นะคะอันนี้ก็คือที่บ้านก็คือไม่ให้แม่บ้านมาเลยเนี่ยช่างตัดผมเนี่ยก็ไม่ให้มานะก็ต้องตัดเองนะคะถ้ามีผู้ใหญ่อยู่ก็ถือโอกาสช่วยดูแลกันแล้วกันนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะจะได้แข็งแรงแข็งแรง
ดูแลให้ดีๆ รักษาตัว
อันนี้
ปอสิ่งที่เกี่ยงคัง
แปลว่าอะไร
ห่วงแปลว่า
แปลว่าอะไร
เอาร่างกายเอาร่างกายให้แข็งแรงอะไรอะไรต้องระวังห่วง
พูดว่าอะไรนะ
ห่วงไง
อือหัว
ห่วงห่วงไงต้องระวัง
อ๋อโอเค
ใจกวงใจกวง
คืออะไร
ใจกวงอะห่วงตาย
ไปดีกว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วบ๊ายบาย
ไม่ใช่คือ
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มกับเหล่าอีด้วยนะคะ